ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ Yamaha นะครับ รุ่น FG 730S นะครับ อันนี้ก็เป็นทรง Dreadnought นะครับ สเปคไม้ก็เป็น Top Solid Spruce ทำไปหน้าไทยนะครับ back side ก็เป็น rosewood นะครับ คอมอฮอกกานีลูกบิดเป็นแบบปิดอย่างนี้นะโลโก้เป็นอพอลโลนะครับ fingerboard rosewood bridge rosewood นะครับ โดยรวมสภาพถือว่าโอเคครับสวยครับ ก็ fret แทบไม่สึกเลยนะครับ มีตำหนิแค่ตรงนี้ครับผิวไม้หน้ามันมีรอยแคระนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอบตรงนี้หน่อยนะครับ ผิวไม้หน้าแคระนะครับ ตรงนั้นก็สวยครับ touching ดี touching ต่ำ เปลี่ยนสายไม้เบอร์11ครับ touching อยู่มา 2.6 saddle ยังเหลืออีกสูง สูงเยอะเลยครับ เสียงเปิดดังกังวานดี ลองเล่นมือเปล่าดูนะครับ